ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ครับสวัสดีครับพี่ๆนักข่าวครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
สองเนี่ยฮะรถนะฮะ จันทร์ระยองชลบุรีแล้วก็ พูดง่ายเหมือนทั่วประเทศทุกจังหวัดนะฮะก็ร้องขอความเป็นธรรมฮะก็มีนายหน้า รับจำนองรถครับก็เอารถน้องๆไปตอนนี้มูลค่าประมาณ30คันนะฮะความเสียหายน้องผมบอกว่าประมาณ 14-20 ล้านนะฮะ แต่น้องๆเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมผู้ ง่ายที่เอารถน้องไปจำนองเนี่ยอยู่ในระยองหรือชลบุรีเนี่ย ทำไมยังลอยนวลและเดินไปเดินมาฮะ พวกผู้ประกอบการที่ไปจำนองรถหรือเต็นท์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับเขางงฮะทำไมว่าคดีไม่คืบหน้า เลยก็มาร้องผมแล้วก็ให้นำมาสู่ กองปราบ เพื่อดำเนินคดีหามาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับเดี๋ยวผมจะให้น้องผู้เสียหายเล่าที่ไปที่มาว่าเป็นมายังไงฮะต้องสูญเสียเนี่ย30 คันถึง40 ล้านถึง20 ล้านครับเชิญนะ
ครับผม ครับผมก็เป็นตัวแทนกลุ่มผู้เสียหายนะครับ ก็เข้ามา ให้เพจจ่าคิงนะครับ ช่วยเหลือ ก็คือ ความเป็นมาก็คือทุกคนก็จะเหมือนกันหมดเนาะก็คือติดต่อ จำนำรถผ่านเพจ Facebook นะครับ ก็แต่ละคนก็จะติดต่อผ่านหลายเพจ แต่ ผู้รับจำนำก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ กลุ่มนายต้นครับแล้วก็นายโด่งเนาะ แล้วก็กลุ่มนายภูผา ก็คือทุกคนเนี้ยอยู่ในเขตพื้นที่ ชลบุรีนะครับระยอง ครับผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ ก็ เหตุที่เกิดทั้งหมดก็เกิดใน เขตชลบุรีระยอง แล้วก็ ต่างจังหวัดก็มีนะครับ ก็คือเขานัดรับรถที่ต่างจังหวัด แต่ก็เป็นกลุ่มผู้เสียหายผู้เดียวกันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ในกลุ่มนะครับ ก็มีผู้เสียหายประมาณ 28 คนนะครับ ก็สูญเสียรถไปประมาณ 30 คันเนาะอย่างน้อย ครับผมก็มูลค่าความเสียหายก็ประมาณ 14-20 ล้านนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามาร้องทุกข์นะครับ เพื่อ ให้ทางตำรวจกองปราบนะครับ ได้ช่วย เพราะว่า เพจต่างๆนะครับ ก็ยังเปิดรับจำนำอยู่ปกติ แล้วก็ยังโพสต์รับจำนำอยู่ปกติ ผู้ร้ายเนาะผู้เสียหายทุกคนก็ยังติดต่อผู้ร้ายได้อยู่ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์หรือตามเพจต่างๆนะครับ ก็คือหลักๆทุกคนเนาะที่มาร้องทุกข์วันนี้ก็คือ เอารถไปจำนำแล้วก็ไถ่ถอนแล้ว แต่ไม่ได้รถคืนนะครับ ก็คือรถหาย บางคนก็เจอรถตัวเองถูกโพสต์ขายตามเพจ Facebook ต่างๆนะครับ ก็มีหลายคนที่แจ้งความตั้งแต่เดือนมิถุนา ปีที่แล้วนะครับ เดือนพฤษภาปีที่แล้ว กรกฎาปีที่แล้ว แต่คดีไม่คืบเลย นะครับ ก็จึงได้พากันรวมกลุ่มมาร้องทุกข์ในวันนี้ครับผม ครับ
ครับมีพี่ถามเลยไหมฮะ
ร้องคุณจรร้องทุกข์สนสภอะไรท้องที่เกิดเหตุ
สักครู่นะครับ ก็หลักๆสภ.ปลวกแดงนะครับ
ของคุณน่ะคดีของคุณน่ะ
ของผมอยู่สภ.ปลวกแดงครับ
ปลวกแดงเอาแล้วคนของคุณน่ะ
คนต่อไป
ของผมจะเป็นสภ.หนองขามศรีราชาชลบุรีครับ
พูดไปดีพูดไปดีพูดไปที่ไหนฮะ
ชลบุรีกับระยอง
ครับ
เดี๋ยว
ชลบุรีระยองครับก็
ครับ
ตะวันออกโอเค
ใช่ครับ
ของคุณรถอะไร
ของผมฟอร์ดเรนเจอร์ครับ
เรนเจอร์
ที่เสียหายไปเท่าไหร่ครับ
จำนำไปเท่าไหร่
จำนำไป40,000ครับ
40,000
ครับ
แล้วถ่ายถอนคืน
ไม่ได้ครับไถ่ถอนคืน
ถ่ายถอนคืนแล้วใช่ไหม
ยังครับ
ยังไม่ได้ถ่ายถอนคืน
ครับก็คือจะ
แต่ว่ารถหาย
ไถ่ถอนแต่เขาบ่ายเบี่ยง
เขาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้คืน
คือ ใช่ครับ
เขาไม่มีรถคืนให้เรา
เขาไม่เชิงว่าเขาบอกว่ารถหลุด เขาบอกว่ารถหลุดครับ
เขาแจ้งว่ารถหลุด
รถคือ รถหลุดคือ
ใช่ คือ เราผิดสัญญาก็คือเราแค่ไม่ได้ส่งดอกแค่1วัน เหมือนก่อนที่เราจะผิดนั้นก็คือเราก็แจ้งเขาบอกว่า ขอผัดไปเป็นวันพรุ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราก็คุยกันในไลน์ปกติทีเนี้ย วันเกิดเหตุช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง เขาผมก็โทรหาเขาแต่เขาก็ไม่รับ เขาก็โทรกลับหาผมก็ประมาณ2 ทุ่มเขาก็บอกว่ารถน้องหลุดตั้งแต่บ่ายแล้วทำไมน้องไม่ติดต่อมาตั้งแต่ตอนเช้าทุกทีผมต่อดอกก็ประมาณทุ่มหรือว่าไม่งั้นก็เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราต่อดอกครับแต่วันเกิดเหตุ
มีหนังสือสัญญากันไหม
หนังสือสัญญาไม่มีครับเขาไม่ได้ให้มาก็คือเขาแค่นัดรับรถตรงปั๊มปตท ตรงเครือสหพัฒน์ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เขาก็เขียนเอกสาร
แล้วเงินเขาคุณได้เงินเขามายังไง
ก็ตังสดเขาก็จะให้เด็กมารับรถ
เงินสดมาเลย
ใช่ครับเขาจะให้เด็กมารับรถ ก็คือ
รับรถพร้อมดอกกุญแจไป
พร้อมกุญแจไป
สมุดไอ้เล่มรถอ่ะ
เล่มรถตอนนั้นยังไม่ได้มันจะเป็นสัญญารถมากกว่าแล้วก็สำเนา
สำเนา รถที่เป็นของเราไหมกรรมสิทธิ์ของเราไหมหรือว่าของไฟแนนซ์
ครับ ใช่ ของไฟแนนซ์อยู่ครับ
รถยังติดไฟแนนซ์อยู่
อยู่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไฟแนนซ์อยู่แล้วไฟแนนซ์รู้เรื่องไหม
น่าจะยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบ
ครับ
ตอนนี้คุณก็ไม่ใช่ผู้ครอบครองรถนะ
ครับ
ไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถ
รถผู้ครอบครองเหรอเจ้าไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ เป็น ใช่ครับ
ไฟแนนซ์เป็นกรรมสิทธิ์
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ผู้เสียหายทั้งหมดเนาะส่วนใหญ่แล้วก็
พูดเลยครับ
รถจะอยู่กับเป็นยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ ก็จะมีแค่บางคนที่ ผ่อนเสร็จแล้วครับผม ก็เดี๋ยวผม
เฟซบุ๊กเพจเขาชื่ออะไร
มีหลายเพจมากเลยครับพี่
เช่น
เช่นชื่ออะไรดังๆไงครับ
เช่น หลุดจำนำ
ที่ยังเปิดใช้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันของเราที่โดนเลยเพจอะไร
ฟังผมนะที่โดนนะ
ที่เราโดนเลยเพจอะไร
ช่วยถือช่วยถือ
คือเราติดต่อผ่านเฟซบุ๊กอันนี้เลยใช่ไหม
ที่เราติดต่อ
จำนำรถจอดแลกเงินสดทันใจครับผม
จำนำรถจอด
ใช่ครับ
เงินสดทันใจ
ใช่ครับ
อันนี้คือหนึ่งในเพจของเขา
ทันใจไหมพอเราติดต่อแล้วทันใจเลยไหม
ใช่ครับนี่คือหนึ่งในเพจของเขาครับ
ได้เงินสดเร็วจริงตามที่
แล้วเรา
เขาโฆษณาไว้
ก็ได้เงินสดครับส่วนของผมจะเป็นผมก็พยายาม save ตัวเองเนาะก็ได้เป็นสลิปการโอนเงินก็คือเขาก็โอนให้ผมนะตรงนั้นแหละ แล้วผมก็มีถ่ายรูปประชาชนเขาคนที่มารับรถอะไรเงี้ย ผมก็มีรูปถ่ายหมดครับผม
ของคุณรถอะไรจำนำไว้เท่าไหร่
ของผม Honda City ครับ
ฮะ
Honda City ครับ
จำนำไว้เท่าไหร่
จำนำไว้50,000ครับ
50,000แล้วเราผ่อนรถมากี่งวดแล้วเทียบจำนำเนี่ย
2 งวดครับ
สองงวด
ใช่ครับ2 เดือนเอ้ย
สองงวดก็คุณเอาไปจำนำแล้ว
ไม่ใช่ อ๋อรถผม3 ปีแล้วครับหมายถึงว่าผมจำนำไว้2 เดือน
เออคุณใช้มา3 ปีแล้วโอเค
ใช่ครับ ครับผม
ค่อยค่อยฟังขึ้นหน่อย
<laughs>
แม่
ไม่มีครับก็คือก็แล้วแต่เราจะไถเมื่อไหร่ แต่ผู้เสียหายทุกคนก็คือจะขอดูรถไม่ได้เลยแต่ก่อนจำนำจะบอกว่าจะขอสามารถดูรถได้ตลอดนะ แต่ว่าพอผู้เสียหายจะติดต่อขอดูรถ
เออ ชื่ออะไรนะสองคนเนี้ย
ชื่ออะไรฮะ
ในต้นกับในโด่งครับไม่ทราบชื่อจริงกับนามสกุลนะ
ต้นอะไร ต้นกระโดงต้นกระโดดเนี่ยเคยเจอตัวจริงไหม
ในต้นมารับรถกับผมครับ
ในต้นมันเป็นคนไปรับรถ
ใช่ครับ
แต่ไม่เคยเจอในโด่งใช่ไหม
ไม่เคยเจอครับผู้เสียหายบางคนจะเป็นนายโด่งครับอาจจะติดต่อผ่านนายโด่งแล้วก็เอารถไปให้นายต้นอย่างเงี้ย
แชทคุย
คือเราติดต่อเขาทีแรกคือจากเพจใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากเพจ
แล้วนัดดูรถกัน
แล้วเขาก็มานัดรับรถครับผม
แล้วนัดรับรถแล้ว
ใช่ครับ
เขา
เขาจ่ายเงินเลยวันนั้นเลย
เขาจ่ายเงินวันนั้นครับ
แล้วมีการทำสัญญาอะไรกันไหมว่า
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไม่มีสัญญาด้วยว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาคิดดอกเบี้ยไง
ดอกเบี้ยเขาคิดยังไง
คิดแค่
ดอกเบี้ย
เขาบอก
ดอกเบี้ยร้อยละ
คิดยังไง
10ครับ
ร้อยละ
ต่อเดือน
10%ต่อเดือน
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นปากเปล่าหมดเลย
ก็มีการแชทคุยกันในไลน์ใน
มีคุย
Facebook ครับ
มีหลักฐานการแชทคุยใช่ไหมครับ
มีหลักฐานครับ ครับทุกคนมีหลักฐานครับ
แชทคุยกับเขาทางแชท
ใช่ครับแล้วก็โทรคุยด้วย
เขาใช้ชื่อว่าอะไรในแชท ใช้ชื่อเพจเหมือนกันไหมครับ
ในแชทแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับไลน์อาจจะคนละชื่อ Facebook อาจจะคนละชื่อแต่ว่าคุยกับคนเดียวกันหมดนะส่วนมากครับผม
ย้อนแจ้งความตำรวจท้องที่อะไรนะ
ทั้ง
ของผมสภ.
บอกแดง
ปลวกแดงครับผม
ปลวกแดงตั้งแต่เมื่อไหร่
แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ของผมแจ้งเมื่
เดือน
อวันที่30เดือนที่แล้วครับ
30 ธันวา
30 ธันวา
ใช่ครับ
30 ธันวาก็ 10 วันที่ผ่านมา
ใช่ครับก็คือแต่พอรวมกันหลายๆกลุ่มหลายๆคนเนี้ยคือผู้เสียหายที่แจ้งครึ่งปีแล้วก็มีแต่คดีก็ไม่ได้คืบอะไรเงี้ยครับก็จะมีสภ.ปลวกแดงระยองเนาะ5เขาเรียก5คดี แล้วก็แหลมฉบัง1คดีบางนากรุงเทพ1คดีหนองขามชลบุรี2คดีเมืองชลบุรี1คดีพานทองชลบุรี1คดีนะครับแล้วก็เมืองนครราชสีมา2คดี
ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย28
แล้วก็
คนเนี่ยที่คุณรวบรวมมาได้เนี่ย
ครับ
มีใครเป็นเจ้าของมีใครเป็นกรรมสิทธิ์ได้บ้างยัง
มีครับมีบางคนครับใช่ครับ
มีนะรวมคนได้นะ ไอ้นี่อีก3 คนที่ข้างหลังเนี่ย
เอามาเชิญ
พันคนละพันใช่ป่ะ
เชิญเลยครับมาพูดมาอ่ะเชิญเลยครับรถอะไรฮะพูดดัง
คือช่วยอธิบายดิว่า
ๆอธิบาย
ไอ้ต้นกับไอ้สองคนเนี่ย มันโกงเรากันยังไง
ยังไงอ่ะ
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้า
ก็
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้ามา
ถามให้สมเหตุสมผลหน่อย
นาย
ผมเนี่ย
โด่งนี่จะเป็นคนมารับรถครับ
เลย อ่ะ
ของผมนะสภ.ปลวกแดงครับ
ไม่ต้องคุยแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเมาบังคับไม่คุย
จะเป็นคนโอนเงิน ผมมี Facebook ของเขาอยู่ครับนายโด่ง มีชื่อจริงด้วยครับ
แล้วคิดยังไงเอารถไปของรถอะไร
ของผมนิสสัน
นิสสัน
อเมร่าครับ
ไปจำนำไว้เท่าไหร่
30,000ครับ
30,000ร้อนเงินมาก
ใช่ครับ
เดือดร้อนเรื่องอะไรถึงจำนำรถ
ต้อง ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยครับ
แล้วงานไม่ได้ทำไหม
ของผม ทำครับ
รับโทษทำงานเกี่ยวกับอะไร
เป็นโรงงานครับทำงานโรงงานครับ ก็ของผมจำนำไว้4 เดือนครับ
4 เดือนแล้ว
แล้วเดือน
แล้วยังไงหลุดไหมเขาแจ้งมาว่าหลุดหรือไง
ไม่ครับไม่หลุดของผม
พอเราจะถ่ายถอนคืน
ใช่ครับของผมจ่ายดอกไป2 เดือนแล้วก็เดือนที่3จ่ายไป10,000กับอีกดอก แล้วก็เดือนที่4ก็จ่ายอีก20,000พร้อมดอก แล้วทีนี้ก็นัดรับรถกัน
ก็เท่ากับของเราเนี่ยจ่ายหมดแล้ว
ใช่ครับ ก็ติดต่อกับ นายโด่งให้รับรถแต่นายโด่งอ่ะ ให้ติดต่อกับคนชื่อต้น
อืม
มา
โยนกันไปโยนกันมา
ใช่คุยเพื่อจะรับรถกับนายต้นเพราะว่านายโด่งเป็นคนรับรถมาให้นายต้น
ในต้นว่าไง ในต้นว่าไง
ครับนายต้นก็บ่ายเบี่ยงไปเรื่อย
ไปเบียงว่า
อย่างเช่นบอก นายทุนอยู่ต่างจังหวัดเอากุญแจโกดังไปด้วยอย่างเงี้ย
รถอยู่ที่โกดัง
ก็ ใช่ครับไม่มีกุญแจเปิดโกดัง
แล้วเราขอไปดูรถได้ไหมเขาว่าไง
ขอถ่ายรูปรถ ก็ไม่เคยถ่ายให้ก็ บ่ายเบี่ยงขอวิดีโอคอลดูรถก็ไม่ได้
ครั้งสุดท้ายที่เราได้คุยกับในต้นเมื่อไหร่ครับ
บ่ายเบี่ยงไปเรื่อย ครั้งสุดท้ายเดือน ตุลาคมปีที่แล้วครับ
แล้วหลังจากนั้นยังติดต่อในต้นได้ไหมครับ
ของผมก็ไม่ได้ติดต่อ นายต้น
ไม่ติดต่อเพราะติดต่อไม่ได้หรือไงพยายามติดต่อหรือเปล่า
ผมก็ไป ฟ้องเอาครับฟ้องกับนายโด่งเพราะว่านายโด่งนี่เป็น มีชื่อจริงนามสกุลจริงแต่นายต้นนี่ไม่รู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
เท่ากับเรากลับมาติดต่อกับนายโด่งถูกไหมครับ
ครับผม
ได้ติดต่อได้ไหมครับ
ตอนนี้ ผมให้
เขาว่าไงบ้างครับ
ทนายฟ้องนายโด่งไปครับ
ยื่นเรื่องฟ้อง
ครับผม
มีเรื่องฟ้องแล้ว
ใช่ครับก็ ฟ้องแล้วศาลตัดสินแล้วครับ
ตอนเราไปจำนำ
ตัดสินว่าอะไร
ตัดสินให้คืนรถกับคืนเงินจำนวนเท่าตัวรถครับ
ให้คืนรถ
ครับ
แล้วตอนนี้ติดปัญหาเรื่องอะไร
ก็ติดปัญหาเรื่องตอนนี้ก็สืบทรัพย์ครับเพราะว่ามันต้อง
ครับไม่รู้ว่ารถไปไหน
ใช่ครับมันต้องเสียตังค์สืบทรัพย์อีกทีนี้ ผมก็ใช้จ่ายไปเยอะ ก็อยากจะมากองปราบให้ มาตามเอารถครับ ครับ
ครับโอเคฮะรายคนต่อไปครับมา รายที่สี่มา ว่าไงครับใกล้ๆหน่อยครับ
ครับของผมก็
ใกล้ๆหน่อยครับ
จะเป็นเคสกรณีเดียวกันครับคล้ายๆกันกับเคสเมื่อกี้ครับแต่ของผมเนี่ยจะจำนำในส่วนของ รถ MG MG5 ครับ ครับผมก็คือของผมเนี่ย จำนำไปทั้งหมดคือ30,000ครับแต่ว่าผมมีการไถ่ถอนคืนแล้วก็คือมีการโอนเงิน30,000พร้อมดอกทั้งหมดคืออีก20,000ครับเขาเรียกไปทั้งหมดคือ50,000เพื่อที่จะเอารถคืนแต่ทีนี้ ของผมเนี่ยคือโอนไปทั้งหมด50,000แต่ก็ไม่ได้รถ ก็คืออ้างเหมือนกันครับว่า นายทุ
อื
นายทุนเนี่ยก็คือเอากุญแจโกดังไปครับแล้วรถเนี่ยตอนนี้ก็คือ ส่งไป ส่งขายต่อไปอยู่ที่สกลนคร ครับแล้วก็กำลังตามรถมาแต่พอ นัดกัน อีก2 สัปดาห์เพื่อที่จะเอารถจากสกลนครมาก็คือบอกว่าตอนนี้รถเนี่ย มาพักรถอยู่ที่นครราชสีมา ครับแต่ก็ไม่ได้ขอวิดีโอคอล โทรคุยจะตามทุกอย่างครับแต่ก็เขาไม่ให้ดูรถ
แจ้งความท้องที่สภ.
อันนี้แจ้งความอยู่ที่สภ.ดอนหัวล่อครับ
หัวล่อ
ครับ
มจวอะไรอ่ะจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ชลบุรีชลบุรี
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวันที่ 26 มิถุนาครับ
มิถุนา
ปีที่แล้ว
6 ที่บัตรนี้มาตำรวจว่าไงบ้าง
ใช่ครับ ของ
จะมาด้วยหลักฐานเหรอหรือไงดำเนินคดี
ของร้อยเวรก็กำลังตามแล้วก็ รอยื่นฟ้องครับยื่นฟ้องศาลใช่ครับ
เรา ส่งอัยการเนี่ย
ยังครับ
ของเราฟ้องใครครับ
อยู่ชั้นพนักงานสอบสวน
อันนี้ก็คือจะฟ้องทั้ง นายจักรพันธ์ครับ ก็คือนายโด่ง
เอ่ยชื่อเขาไม่ต้องเอ่ยชื่อเขา
ครับแล้วก็ของ คนชื่อต้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก็รายเดียวกัน
ใช่ครับ
โอเค
ไปโอเค
ครับ
สรุปแล้ว
มีอะไรไหมฮะ
อันเดียวกันด้วยกันนะ
มีอะไรไหมครับ
โอเคไม่มีนะครับด้วยกัน
มีใคร
ครับ
สรุปเลยพี่
เพิ่มเติมไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไหม
เอาอย่างนี้ฮะพี่ๆนักข่าวฮะเดี๋ยวจะพาน้องเข้าพบพนักงานสอบสวนนะฮะให้ติดตามรถต่อไปครับ แล้วก็ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2และผู้บังคับการระยองชลบุรีให้เร่งรัดติดตาม พูดง่ายๆผู้จำนองรถนะฮะที่ว่ายังลอยนวลอยู่ในจังหวัดชลบุรีมาดำเนินคดีต่อไปไม่ให้สร้างความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดต่อไปครับ
จอถือนี่หลักฐานต้น
ในต้นครับ
ต้นเหรอ
ครับผม
มาอยู่
อันนี้คือในต้นนี้ครับ
ครับผม
ในต้นนะ
ด้านไหนในโดก
ในโด่งนะในโด่ง มีรูปในโด่งไหม
ในโดงอยู่
นี่ในโด่งอยู่นู่นไม่ต้องแล้วในต้นกับในโด่งอ่ะ
นิ่งๆไว้แป๊บนึงครับ
นิ่งๆครับนิ่งๆ
กล้องคอมด้วย
สูญเสียประมาณ 14-20 ล้านฮะ โหน่งคนไหน นี่ชื่อ
โด่ง
โด่งคนไหนฮะ
ครับ
โด่ง
มันมีรูปชัดๆอยู่นะ
ดูดิ
คนนี้ชื่อต้นครับ
ชื่อต้น
นี่ต้นนี่ต้นนี่โด่ง
คนแรก นี่เป็นลายสลิปหลักฐานโอนเงินกันเหรอ
อันนั้นเป็นการแชทคุย
แชทคุย เนี่ยลงประจำวันไว้ที่ไหนนะปลวกแดง ดอนหัวล่อ ดอนหัวล่อ มีนา เอ๊ะมีนามิถุนามีนา
ปลวกแดงสองคนนี่ปลวกแดงนี่ปลวกแดง
มิถุนาปีที่แล้ว
ใช่ครับคดีไม่คืบหน้านะคดีไม่คืบหน้าครับ
ยังไม่คืบหน้า เลยต้องร้องขอความช่วยเหลือใครอ่ะ จ่าคิงพามาพบตำรวจกองปราบนะ
ครับผม ครับมา เอาเข้าก่อน